สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ส้มมะพยากรณ์ทุกคน ในคลิปนี้เป็นดวงสุ่มว่าด้วยเรื่องของเทวดาอยากบอกอะไร สิ่งสำคัญก็คือ ครึ่งเดือนหลังจะรอดไหม จะมีกินมีใช้ไหม ไพ่อยากบอกอะไร อาจารย์ขออนุญาตหลับตาแล้วหยิบไพ่3ใบ ครึ่งเดือนหลังสำหรับคนที่ได้ฟังคลิปนี้ ครึ่งเดือนหลังสำหรับคนที่ได้ฟังคลิปนี้ ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง 3ไม้เท้า The Temperance และพระราชินีพระจันทร์ คุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่ คุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ คุณอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับบุคคลในความลับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดมีอยู่2เรื่อง เรื่องที่1การเงิน เรื่องที่2ชู้สาว เรื่องที่1การเงินยังไง มีเกณฑ์ได้เงิน มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆ The Temperance กับไพ่พระราชินีพระจันทร์ความหมายเหมือนกันคือรับซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป มีเงินเข้ามาให้หมุนให้บริหารจัดการ มีเงินหมุนเข้ามาให้ใช้จ่าย ถึงแม้ว่าได้มาง่ายหมดง่าย ได้มาไวหมดไว แต่มันก็ทำให้คุณมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดี อย่างที่สองมีเกณฑ์ได้รับของขวัญของรางวัลของมีค่า บางคนอาจจะได้เป็นพวกเครื่องสำอาง ได้กระเป๋า ได้รองเท้า ได้อัญมณี ได้เครื่องประดับ แหล่งที่มาของสิ่งที่จะได้มา ซึ่งเงิน ซึ่งโชคลาภ หรือของมีค่า ได้แก่ 1. มีคนชอบคุณ หรือมีคนแอบชอบคุณแบบลับๆ หรือมีคนส่งของให้คุณซื้อของให้คุณ ช่วยเหลือคุณเรื่องของการเงิน ข้อแรกคือคนที่รักคุณชอบคุณนะ อย่างที่สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ที่เกี่ยวกับลางสังหรณ์ ไพ่ที่เกี่ยวกับเซนส์ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้คุณจะสัมผัสถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คุณขอพร คุณเดือดร้อน คุณอยากได้เงิน คุณจะได้สมหวังดังใจนะคะ ส่วนเรื่องของความรักทำไมถึงโดดเด่น เพราะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ คุณจะมีออร่า ถ้าเอาตามความหมายไพ่คือความลึกลับซับซ้อน ความน่าสนใจ มีแรงดึงดูดทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม มีเรื่องของการได้มาซึ่ง Contact Connection สิ่งสำคัญเรื่องของเสน่ห์อาจารย์เตือนอย่างเดียว เพราะมีไพ่ดวงเมียน้อย คนมีคู่ระวังเรื่องของการนอกใจกัน คนโสดระวังดีๆ ดึงดูดทุกคนเข้าหาไม่ได้นะ ต้องดูด้วยว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยมันจะมีเรื่องผลประโยชน์แอบแฝง เขารักเรา เขาชอบเรา เขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้เรา จะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ถามว่าเรื่องงานดีไหม ครึ่งเดือนหลังเรื่องงานดีนะ สามไม้เท้า การที่เราพัฒนาตนเองเก่งขึ้นฉลาดขึ้น และอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีคนคอยผลักดัน มีคนคอยเกื้อหนุน งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Pretty PR งานกลางคืน งานสวยๆ งามๆ งานอะไรที่เกี่ยวกับกลิ่นหอมของหอมจะโดดเด่น ขายเครื่องสำอางได้ แต่ถ้าเป็นงานเอกสารงานพวกธุรการ งานหลังบ้าน งานเอกสารจะโดดเด่น งานเทาๆ งานกลางคืนได้สำหรับใครที่วางแผนจะเปลี่ยนงานย้ายงานช่วงนี้ดี มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงาน วิธีการแก้เคล็ด 1. ย้ายโต๊ะทำงาน ย้ายที่ย้ายทางจัดโต๊ะจัดของใหม่ ถ้าเป็นบ้านจัดบ้านใหม่ เปลี่ยนมุมที่นอน เปลี่ยนโต๊ะ เปลี่ยนตู้ เปลี่ยนเตียง แก้เคล็ดในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วจะดี ข้อเสียสำหรับไพ่3ใบนี้คือ อารมณ์แปรปรวน อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนคนเป็นไบโพล่า แต่ข้อดีก็คือเซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่น และประเด็นสุดท้ายสุขภาพ ระวังน้ำย่อยไม่ค่อยดีกรดไหลย้อน แล้วช่วงนี้เคมีในร่างกายไม่ค่อยปกติมีผลต่ออารมณ์ ประเด็นสุดท้ายใครที่เป็นไขข้อก็ดูแลสุขภาพด้วย บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหรือจุดกำยาน เติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงแล้วทุกคนจะดวงดีมีโชคมีลาภเงินไหลมาเทมา ถึงแม้ว่าได้มาแล้วหมดไป แต่เงินจะเข้ามาให้คุณได้สบายใจ ได้หมุนคล่องได้ใช้จ่าย ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยกดแชร์กันต่อๆไป ใครอยากได้วัตถุมงคลไว้บูชาแนะนำเป็นองค์พญานาค เสริมดวงการเงิน เสริมดวงความรัก ป้องกันผีป้องกันคุณไสยเสริมความรักเสริมความสามัคคี ผัวเมียคู่ไหนจะนอกใจจะมีเมียน้อย มือที่สามกระเด็นออกไป กอดกันรักกันแน่นแฟ้น ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดีชุดนี้239 บาทไม่มีเก็บปลายทาง อยากได้ให้แคปหน้าจอแล้วทักแชทมาสำหรับไพ่ยิปซีอาจารย์รับดูดวงส่วนตัวนะคะ เริ่มต้นเปิดไพ่1คำถาม39 บาท ขอให้ครึ่งเดือนหลังนี้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย ได้เงินได้โชคได้ลาภเข้ามาหมุนเกื้อหนุนดวงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ